ผลการแข่งขันแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ สิบหก ของโลก แพ้หานเย่มือ แปด ของโลกจากจีน ยี่สิบ ยี่สิบสอง สิบ ยี่สิบเอ็ด ปูติกุสุมาวาดานีมือ สามสิบเอ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย ชนะโทโมกะมิยาซากิมือ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ประเภทชายเดี่ยว วิกเตอร์อาเซลเซนมือ สอง ของโลกจากเดนมาร์ก ชนะแอนโทนีซินุสกะกินติ้งมือ สิบ ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า เลยหลานซีมือ สามสิบสาม ของโลกจากจีน ชนะโจนาธานคริสตี้มือ เจ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงคู่ เพอร์ลี่ตันกับทีน่ามูราลิทารันมือ แปด ของโลกจากมาเลเซีย ชนะเบคาน่ากับลีโซฮีคู่มือ สอง ของโลกจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบห้า หลิวเชงชูกับถันหนิงคู่มือ สาม ของโลกจากจีน ชนะคิมโซยองกับกองฮียองคู่มือ เก้า ของโลกจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ประเภทชายคู่จากอินโดนีเซีย ซาบากายามันกูทามากับโมเลซาปาริวิอิสฟาฮานีคู่มือ ยี่สิบสอง ของโลก ชนะเลโอโรลีคานันโดกับมากัสโมลานาคู่มือ เก้าสิบเอ็ด ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด กังเมนยุกกับโซซึงแจคู่มือ สี่ ของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะชิวเซียงเซียกับหวังฉีหลินคู่มือ หนึ่งร้อยสามสิบ ของโลกจากไต้หวัน สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบหก ประเภทคู่ผสม เจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ สาม ของโลกจากจีน ชนะตังชุนหมานกับซื่อหญิงซวดคู่มือ เจ็ด ของโลกจากฮ่องกง สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด หก เฟิงหยันเจ้อกับหวงตงปิงคู่มือ สอง ของโลกจากจีน ชนะเฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ เก้า ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด